โอ้หันมายามวินเดี๋ยวเห็น
ระวังครับพี่น้องหนึ่งแต้มครับผม
<laughs>
บอกแล้วอย่าให้ออกบ้านมา
โอ้หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เป็นยังไงครับหนูใหญ่บ่ครับนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้อง เนาะมื้อนี้ก็มา ใส่หนูครับกับดีเจมูครับมื้อนี้เนาะสิเป็นอะไรเดี๋ยวเบิ่งครับให้เบิ่งครับ นี่ครับ แล้วคู่ใจครับ
ลงมาถือมาลงลงมาถือ
มาเลยมือกล้องเลยครับนี่
ถือเลยอย่างนี้เออมันก็บอกไงโอเคครับ นี่ดีนี่นี่ครับ
อะไรครับนี่
ดาวนี่เป็นเหตุสังเกตได้
อันนี้มันหอมดีเฮ้ย
คือตัวยาผมลงครับ
อืม เดี๋ยวผับพนุ่มนะครับผมสูตรครับสูตรไหนไม่รู้ครับแต่ว่าสูตรหมูเมืองเลยครับผม
เออนั่นแหละนี่นำมันบ่ต้องบังแหละรับรองผมอ่ะนำหมดมือเจ้าดีนะมือนี้ <laughs> ว่าจะเห็นห้อยแล้วผมใส่ คักอยู่ นับ
บ่เจ็บ เฮ้ยเนอะเนอะเนอะออกเนอะหมู อยู่ในโพรงอะนะ
นี่ละนี่ลุงใส่หมูนั่งกินนี่
เออ
กินนี่มันคือกินมันก็มา ครับยืนปนี้นะห้อย บอกเลย มัน นี่ละ
สาวมั่วได้ลุง
ก็ได้ผมมือน้ำเนาะ
มันคงลุงเอ้ย
นี่หนูเลยเป็น
มันเพิ่นคง กิน มันเป็นกินใหญ่ไหม ไม่ใช่ แอบไว้
สูตรดาวนี่
จุดดาวนี่ หอมจนว่ากลมลงในถุงว่าอย่างหอมจน
แล้วนี่เป็นเหตุสังเกตได้ครับ
อืม
เบิ่งหูครับเบิ่งหูครับพี่น้อง คุณใส่อะไรครับเจหมูครับ
ดาวนี่ครับดาวนี่
แถวนี้นะครับผม
ครับ
ดาวนี่
ดาวนี่เป็นเหตุสังเกตได้ ล้างน้ำจิ้มเลย ตัวให้ผมดิ
นี่เนาะ
อืมครับ เนี่ยอืมเอาเอาเอากัน โอเคผม รีบรีบเลย
ดูบรรยากาศครับยามแลงครับ
ใช่ไหมใช่ไหม อืมอืม ทางกินเลยครับกินเลย เป็นโผล่เป็นเบื้องอ่ะ ทุกอย่างหมดแล้ว
มึงจำได้อยู่บ่เพื่อนมึงใส่หลายป่ะนี่
ห่วย ทำได้เนาะพี่เป็นมองเป็นมองเลยเนาะ ลั่นกวน
ตัวนี้ละมานะเฮ้ย ตัวนั้นลั่นนี่แหละ
มีนำมือกูเนี่ย หัวนี้ไปหมดอ่ะ ของนี่
หนูใหญ่หลายได้ลุง หนูใหญ่หลายอยู่นี่นะ มือบ้านเฮาเด้อยู่อยู่นี่หลายอยู่เด้ <laughs> บ้านเฮาบ่แม่นได้แบกปืน <coughs> แบกปืนไปนะ อยู่นี่เขา อันเด้หนูมันโห่อยู่นี่นะ เดี๋ยวจะให้หมูใส่ใส่เมื่อนั่นล่ะ
ยอดเลย
มีต้นเรื่องนี้ มีของจับ ห้อยกับหนังเลย
อืม นี่คือแนวเดียว เอาเอาเลยข้างหลัง ขึ้น จอเป็นโผล่เขาไปดิ
อืมก็ลงพอดี ใกล้กับหลังหลังมันใกล้
นี่นี่เนาะ
อืม
นำมือดอกเดียว
นายพันธุ์ที่กับตบครับนายพันธุ์เก็บมันโป้มือแตกครับ
โอ้ลงโกงหัวแล้ว ว่าน้องเป็นอัน
ตะวันเฮากับพันไม้ไผ่ยังมือแตกเนาะมือนี่เลือดไหลออก
คุณอยากอยากกันดิอันนั้นน่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
หมายต่อไปครับหมายต่อไป บ่เกี่ยวมันได้รู้ บ่จวดชั่วโมงมันทำไม บ่จวดที่ไหนที่ไหน ฟังแต่ผมรู้ตัว ว่ามองดูซุ้มมันทะลุ
โอ้นี่มีน้ำอยู่ อืมเป็นสระพี่น้องเมืองครับ
เฮ้ยมองมันที่อยู่เห็นบ่ นี่พี่พี่มองหกนี่ นี่อยู่มุมนี่
โอ้นก
เออเที่ยวอยู่
เห็นมือมันขับเงี้ยออกไป ข้างหลัง
หนูกัดออกไปแล้วครับ หมุงใส่ หัวเสื้อครับ
อืมกัดไปแล้วครับ
สามลังพอดี
โอ้ยจำแ
มาครับมาครับตายไม่ไม่ไม่ได้ตายโดนแล้วครับ
ลุงแบบนี้
ว่าแม่นแล้วเนี่ยใครๆเสียตกสา
<laughs> ย่างไปเรื่อย
สาน้ำครับพี่น้องครับ ไฟบ่แจ้งครับใช้ไฟโทรศัพท์ครับ
สระน้ำ สระน้ำครับมันเจอสระน้ำครับนี่ครับข้างหน้านะครับ
อย่ามันตกสาครับ
ผมก็คือว่ามันเป็นป่าหญ้าข้างหน้าครับหญ้าลงไปนี่ ริ้วเลยครับนี่ เขาใส่บ่ได้เนาะเขาใส่ได้เนาะ
เดี๋ยวย่างไปมันที่โดนครับย่าง
ไอ้นี่มัน อยู่
มาอีกแล้วพี่น้องหนีบมือหนีบมือนายพรานอีกแล้วพี่น้องครับอืมมันเห็นอยู่บ้าน
อ่า ไปครับให้พี่น้องมึงครับ ให้พี่น้องมึงนะให้พี่น้องมึงนะ
นี่ครับมันเห็นหอด อันนี้ครับอุจจาระครับ เขาเป็นอุจจาระได้ครับนี่ครับ
ภาษาบ้านเขาเอิ้นขี้หนูเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านเห็นได้ที่มันมีเฮียงคิงอยู่ครับ
ไม้การฆ่าไว้พี่น้อง ไม้การฆ่าไว้พี่น้อง บ่ต้องยังไรครับถอดหัวหญ้าไว้จักหน่อยพอได้เห็นครับเดี๋ยวสิลืมมื้ออื่นเช้าครับ
ยังวันนี้
ไอ้ลุง ลุง
มีอยู่นี่มีชุดนึง
เอาไป
มีชุดนึง
เอาละกลับมาเลย
นี่
คุณ
นี่เสียงอันนี้อยู่ เสียงเขาโหลดไว้
นี่ครับพี่น้องห้อยกัดหญ้าครับ เห็นบ่ครับ
นะครับมือ บวมครับ ปูดครับ <laughs> สายสารมันครับปูดนะครับ นั่นก็เป็นขอบซ้ายแล้ว
อืม อย่างมาข้างหน้า ออกซ้ายไปก็ได้เออออกซ้าย
อืมลง
เขียนเข้า ขาด ลงแล้วครับ อูดปูด
เอาอีกแล้วครับ
อ๋อ นี่ เนาะ หอมมันมาหมดแล้วได้แล้ว
อืม
เดี๋ยว
ต้องมาดู
จะหอย ใส่น้ำหอยมันสิ
ตัวนี้กัดหญ้ามัน ให้กัดหญ้าไปเลยตรงนี้
เงินบ่
เออ อืมหมดลนวนหลังหลังสุดท้ายเนาะ
นี่ อืม เมียงามว่าทาง ล้างอยู่เลยเนาะ
หลังไทยแหกมานพี่น้อง อยู่ร่วมกันครับ หลังไทยครับพี่น้องครับ เราจะมาเบิ่งครับมืออื่นเนาะว่าจะเป็นยังไง นะ
เอาละ
ครับ
ไปผูกยารัดออกเลย
ไม้
สวัสดีครับพี่น้อง เนาะมาตอนเช้า ครับเจมูคือเก่านะครับ <laughs> เป็นไงครับนอนเมื่อคืนนี้ครับฝันดีป่ะครับ
แจ๋วครับ จบแล้วครับพันแล้วครับ
เออเออ
พันมาได้หนู
เป็นยังไงเนาะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องสิมานอยู่บ่เยอะจากแต้มครับ
มาโดนครับทางนี้ เงียบกริบครับหลังนี้ก็เงียบกริบ เขา มาขุนมือเหล็กเลย พันมาถึงที่สองหลังพี่
ก็จะไปเริ่มนี้ หลงมองแล้วครับบัดนี้มีอาการหลงมองเด้อ
ไปครับไปหาน้ำกันครับ
ระวังครับพี่น้องหนึ่งแต้มครับผม
<laughs>
บอกแล้วอย่าให้ออกบ้านมา
โอ้หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เป็นยังไงครับหนูใหญ่บ่ครับนี่
ไม่ได้ครับ
โอ้หนูน้อยบ่
มันลูกมันครับนี่ครับ
โอ้ดูครับนี่
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
สู้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หมูครับ พี่น้องอาจจะบ่เห็นมันเห็นอยู่ในป่าครับ
โอ้ตายแล้วคือขาปะ
ลากลากเข้าไปในป่าเลย
นั่งลงมาไอ้ คือขาหลังครับ
ติดขาลังครับพี่น้อง
คือ
บ่ได้ตายครับ
ตายแล้ว
ตายแล้วครับพี่น้องตายแต่เมื่อคืนนี้ครับ
หนาวตายแล้วหนู
เออ
บ่ได้เขาในหูหนาวตายเลย
เบิ่งโชว์ให้พี่น้องมึงเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
นี่ครับถือปลายตีนครับ
นี่ครับ
<laughs> แล้วครับ แล้วนี่ก็ตายครับ
<laughs> นี่ครับหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับโอ้หนึ่งแต้มนะครับพี่น้องหมานหมานครับนี่
นี่ก็ตาย
รังสามครับแม่นบ่ครับนี่
หนึ่งสองสาม
รังที่สามครับ
สาม
โอ้หนึ่งแต้มครับพี่น้องครับนี่ครับโชว์นะครับ
ห้า
บอกแล้วบอกแล้วให้
เอ่อ
ออกบ้าน
โอเคครับ
แต่อยู่นี่เจ็ดหลังตัวนี้
หนึ่งแต้มครับผม
เก้า
เก้าอ่ะ
ครับ
เออเก้าหลังเนาะ
ครับคืนที่สองแล้ว
บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องโอ้ คือกันครับกับบ้านเฮาครับ ภาคเหนือ มึงครับ ตรงไหนตรงนาเนาะพี่น้อง หากินหาอยู่ครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ ยังหมานคือเก่านะครับ
มีลุงมึงไหม
ผ่านแหง
บ่ดินบ่
บ่ทันได้รู้จักคือว่า
นี่ครับท่านนี้ครับ ท่านนะครับ หมดแล้วครับ ข้างบนมันได้ใส่บ่
บ่มึงบอกต่อไปครับ
ไปครับพี่น้องครับรุ่นกันยาวๆครับสามสิบหลังครับพี่น้อง ตัดโท นี่ครับกู้ย้ายย้ายไม่ใส่มองใหม่บ่ครับโอ้เบิ่งสะเขาพี่น้องครับ โอ้ไปตาพี่ป่าลายอยู่ครับ
มือเมียกันเลยตัวลุง ดี โมลูกโป่งกี่ดีดี
ใส่ถุงมือบ่เป็นอย่างดอกแง่เลย
ว่าจะหัวฝากถึงมือรวดอีพอ กับบ้านมือดีเนี่ย
<laughs>
สามสั้นนี่เงิน เก็บที่เขา
เพื่อเข้าเราหกเจ็ดตัวพอดี นกเขานกแป้นกอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ถ้าเปลี่ยนมาทางไปนะครับบ่เข้าครับ
ยังครับ
ครับอีกครับอีกแล้วครับบอกแล้วครับจะออกบ้านครับผม
อ้ายหนึ่งแต้มครับโอ
สองสอง้สอง
เอ้ยสองสองแต้มครับ <laughs> โอ้
เออแต้มที่สองครับแต้มที่สองครับ บอกแล้วครับจะออกบ้านครับ
บักใหญ่เลยตัวนี้
ยังโอ้ยัง
เดาเดานี่เป็นเหตุสังเกตได้ครับผม
เออ โอ้ยังมาคือเก่าครับดีเจมูครับ
มานี่ครับ
ครับสองแต้มครับ
เจ็ดมานเครื่องแข้งมันครับ ที่สองครับ
โอ้ สองแต้มแล้วครับพี่น้อง
พอได้ครัวครับเช้านี้ครับบอกเลยครับ บอกเราจะให้ออกบ้านพูดเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ได้การครับนี่
ใหญ่เติบครับพี่น้อง
นี่
จำใหญ่กว่าแคน
จำแมวน้อยครับ
ดีเจมูอยู่ครับ
แมวน้อยๆนี่นะครับตัวนึงครับ
โอ้โทษครับเดี๋ยวยังยังถ่ายรูปอีกเท่านึง
ขออนุญาตเก็บนะครับขออนุญาตเก็บนะครับด้วย
ครับ <laughs>
นี่ผมหอยว่ากัดกินที่มันแน่นอน
อืม
ทางเที่ยวเด้อนี่เด้อ
อืม หูมันมาแล้วมานั่งกินนะ ที่ผมมานั่งกินมันมาก็ละ น้ำหมองเก้านี่หรือว่า
บางเก่าก็ได้ครับ
เนียนครับอุ้ยอุ้ย
<laughs> อยากเอามือเดียวอีกแล้วครับนี่โอ้
ยินนำในมือคนนี้ได้
จะเอามือคนอย่างเดียวครับพี่น้อง
น้ำหมอกเที่ยวอันน้ำหมอกลงสิย่ำมื้อเช้าเฮามายาม
บ่ใส่อีกบ่ครับดีเจหมูครับ
ใส่มังกรเลยครับ
บ่ครับอันดาวนี่นะครับ
ใช่ครับผม
ใส่แล้วบ่
เดี๋ยวกันยอดครับ อุ้ยอุ้ย ก็ยังวะนี่น้ำของมือข่อยก่อนนี่เนาะ
ลั่นครับพี่น้องครับลั่นครับ เป็นน้ำบริษัทดาวนี่ครับก็เลยลั่นครับ ลายฮีดาวนี่เป็นเหตุสังเกตได้ครับ
นี่ครับ ดาวนี่ครับดาวนี่
สูตรนี้มันคักดีเจหมูว่ะ
หลังนี้บ่ทำงานเลยหลัง
ปกติ
มันมาเข้านี่ก่อนเฮ้ย มันมาจากฝั่งทางพุ่นละลุงแล้วมันก็ข้ามฝั่งพุ่นมา มาดมอยู่นี่ล่ะ
อะไรกันมา
นี่ครับหลังหมันครับพี่น้อง
เปลี่ยนกันเถอะ
โอ้พี่น้องเลย แหวนแห้งครับตัวนี้ป๊าด ลุงคือกายไป ยับใส่อีกก็ได้ตัวหมูทางหน้านะหมู
หมู่บ้านมันเบิดพอดีเลย
ยับไปใส่ทางหน้ายับไปเออ
เย็นเย็น
เออ
ส่วนเรือใส่ใส่เรือแล้ว
เออ ให้กันเลาะอันเลาะนี่ละเลาะตีนตีนคู่นี่ไป
ไปเลยหมื่นสองพยายามทีนึง
ดีเจหมูเพิ่นบอกว่าอย่าให้ออกจากบ้านครับเพิ่นว่าเพิ่นสิหนาวก็อยู่โรงน้ำแข็งครับหนาวแห้ง
อืม
เป็นไงครับตอนเช้าครับซาครับอาจจะซานิดนึงครับตอนเช้าเพราะหนาวครับ
เป็นยัง มุบมุบได้ยินเขาได้ยินบอกมุบมุบมุบ
หาเบิ่งครับ หาแนวใส่หาทางใส่เลย
เมื่อคืนนี่นี่ เฮ้ยให้กัดอ่ะ
มันเที่ยวห้อยมันเที่ยวเป็น
ให้กัดจะสิแหละบ่ เดี๋ยวก็บ่ผิดหวังแน่ ให้กัดนั่งกินนี่สิแหละ
นี่ครับมือน้ำครับ
มือเติมมือเติม
มือถึกหนีบอยู่ที่
<laughs> มือมือถึงนี่อยู่พุ่นครับ
เฮ้ยบุญ
อันนี้มือน้ำครับ
คือไปพูดด้วย
โดนไปสามสี่ดอกครับมือจุดโปครับ เดี๋ยวคือว่าคุ้มเลยครับพี่น้องเนาะสองแต้มแล้วครับนี่
เหตุการณ์นี้ครับพอได้กินนะครับออกบ้าน มักมากัดกินแบบนี้
อืม
ครับมักมากัดกินห้ากันนี่ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งว่ามันนั่งกัดอยู่ครับ ครับ กัดหญ้าค่าครับนี่
อืมกัดครับพี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยมันถือมือผมเด้ นี่ครับเห็นอยู่บ่น่าจะเห็นละนี่ นี่ครับตรงนี้ครับ
มันก็มากัดอีกครับ กัดอีกกระเทกปืนพลเวลห้าบาทนี่
เรียบร้อยครับหลังนี้ครับ
ผมจนมาพอ ครับกำลังดีเหมือนกัน มาเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องนี่ ว่ามาขุดกินครับ เบิ้งครับ นี่ครับนี่ครับมาขุดกินครับ
อืมขาขนาดพี่น้องเลย
โอ้ ขวยมันตัวนี้รู้ นี่ละ
ชื่นใจ
ที่เดียวกันนี่แหละ
ใส่เลยหยอดนี่แหละ
เห็นแล้วชื่นใจครับพี่น้อง
จอด
กินบางสองสามมื้อ
เขาเดินเดินเลยนะครับเด้อ เพื่อนออกมา นั่งแบบสบายใจรถ ที่ถือกินจากน้อย
มานะครับหลังนี่ เห็นหอยกัดหอยหยังเห็น หูมันนะครับ หางมันน้ำหอยมันน้ำ
ทางออกเลยเนาะเนาะ มาแบบป่วย
หนูอยู่ทั้งพี่หนูคนหนู
เออหนูทอดพี่มาดิ
หนูคนหนูหากิน มันจะพ้องโตมันยังอยู่ มันพ้องโต
นี่หมดนะคือลุงวานแหละนี่
อืม
นี่พูดนะ
ใส่ได้เรื่อยๆน่าจะใส่ได้เรื่อยๆอยู่
เขาไปไปวัดบนนี่นี่ ไปเรื่อยๆเอาเป็นเหมือนเท่าหนู
<laughs>
พวก
ถึงนกเห็นนกครับ
หนูมันผัดพื้นตัวหมดแล้ว
พี่น้อง
นี่แหละ เอาเมียอยู่นี่กันเด้อ
บ่บินเลย
เหนื่อยเลย
น้ำมันก็บ่ได้กินติ
อืม
มีน้ำบ่
เอามากลับไปน้ำ
เออไปกลับไปปล่อยอยู่เฮือน
กลับไปน้ำกินน้ำกัน
มีแห้งเลยนะ ครับดีเจมูครับ <coughs> เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นได้หนูแล้วครับเพิ่นก็เลยบ่เอานกครับมื้อนี้ครับ เบิ่งนะครับ
ไม่สู้นก
โอ้นี่ครับ
สองแต้มครับสองแต้ม
สองแต้มครับมื้อนี้ ครับ